สวัสดีค่ะ พบกับ คิดเช่นไอ ค่ะ วันนี้นะคะ ตันก็มีเมนูง่ายๆนะคะ เป็นของหวานมาฝากกันค่ะ เมนูนี้นะคะก็คือพุดดิ้งคาราเมลคัสตาร์ดค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวไปลงมือทำพร้อมๆกันเลยค่ะ สูตรนี้ทำง่ายค่ะ ใช้วัตถุดิบเพียงแค่ สาม อย่างเท่านั้นค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวคาราเมลกันก่อนค่ะ ใส่น้ำตาลนะคะ ลงไป สี่ ช้อนโต๊ะค่ะ ใช้เป็นน้ำตาลทรายธรรมดาเลยนะคะ สำหรับช้อนตันใช้เป็นช้อนกลางที่ใช้ทานข้าวนะคะ ตักแบบนี้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ให้เติมน้ำเปล่าอุณหภูมิห้องนะคะ ลงไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วให้เราทำการเปิดไฟเลยนะคะ ในการทำคาราเมลนะคะ ให้เราใช้ไฟกลางค่อนมาทางไฟอ่อนนะคะ แล้วก็เราอย่าคนนะคะ ให้ใช้วิธีการกลิ้งกระทะเหมือนในคลิปนะคะ แล้วค่อยๆตั้งไฟแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ รอจนน้ำตาลทรายละลายนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เมื่อน้ำตาลทรายของเราละลายนะคะ ก็จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแบบในคลิปค่ะ สำหรับตัวความเข้มของคาราเมลนะคะ ก็เลือกได้ตามความชอบเลยค่ะ ถ้าชอบเข้มมากกว่านี้ก็ให้ตั้งไฟต่อไปอีกนิดนึงนะคะ แต่อย่าเข้มเกินนะคะ เพราะว่าถ้าเข้มเกินไปแล้วเนี่ย จะทำให้คาราเมลของเรามีรสขมค่ะ สำหรับตันแบบนี้โอเคแล้วนะคะ หลังจากที่ได้ตัวคาราเมลสีตามความต้องการของเราค่ะ ให้เราเติมน้ำร้อนนะคะ ลงไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ ย้ำนะคะว่าเป็นน้ำร้อน ในขั้นตอนนี้นะคะ ตัวไอที่พุ่งออกมาเนี่ยจะค่อนข้างร้อนให้ระวังนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ใช้วิธีการกลิ้งกระทะนะคะ เพื่อให้ตัวน้ำและตัวคาราเมลของเราเข้ากันดี จากนั้นให้ทำการปิดไฟได้เลยค่ะ นำตัวคาราเมลที่เราได้นะคะ ไปเทใส่พิมพ์ค่ะ สำหรับวันนี้ตันก็ใช้เป็นตัวพิมพ์ทำขนมปังนะคะ เพื่อนๆสามารถปรับใช้ตามที่มีได้เลยค่ะ อาจจะใช้เป็นตัวถ้วยก็ได้นะคะ เมื่อเทคาราเมลลงไปแล้วค่ะ กลิ้งให้ทั่วแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ มาทำในส่วนของตัวคัสตาร์ดนะคะ วันนี้ตันใช้เป็นนมโรงเรียนค่ะ ใส่นมโรงเรียนนะคะ ลงไปหนึ่งกล่องค่ะ หรือถ้าใครไม่มีนมโรงเรียนนะคะ สามารถใช้เป็นนมจืดแบบอื่นได้ค่ะ ปริมาณอยู่ที่ สองร้อย มิลลิลิตรค่ะ หลังจากนั้นให้เพิ่มความหวานนะคะ ด้วยการใส่นมข้นหวานลงไป สอง ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าใครชอบหวานมากกว่านี้ก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้ค่ะ เสร็จแล้วเราจะนำส่วนผสมส่วนนี้นะคะ ขึ้นตั้งไฟค่ะ ใช้ไฟอ่อนเช่นเดิมนะคะ เราจะตั้งเพียงแค่ให้ตัวนมมีลักษณะที่อุ่นๆนะคะ จะไม่เอาร้อนไม่เอาเดือดนะคะ สังเกตตรงขอบหม้อค่ะ ถ้าขอบหม้อนะคะ เริ่มมีฟองอากาศจากความร้อนขึ้นมานะคะ เป็นอันใช้ได้ค่ะ ให้เราทำการปิดไฟนะคะ อย่าลืมคนให้ตัวนมและนมข้นของเราเข้ากันด้วยนะคะ หลังจากนั้นนำไข่ไก่สองฟองค่ะ มาตอกใส่ภาชนะนะคะ วันนี้ตันใช้เป็นไข่ไก่เบอร์หนึ่งค่ะ ไข่ไก่แนะนำให้เป็นไข่ไก่ที่มีความสดนะคะ ถ้าเกิดว่าใครใช้ไข่เก่าเนี่ยอาจจะมีความคาวนิดนึงอาจจะเพิ่มกลิ่นวานิลาลงไปด้วยค่ะ แต่สำหรับตันตัวนี้ไม่ได้เพิ่มกลิ่นลงไปเลยนะคะ ตีไข่ให้เข้ากันดีค่ะ หลังจากที่ไข่ขาวไข่แดงเข้ากันดีให้เรานำตัวนมที่เราอุ่นไว้นะคะ มาเทใส่ลงไปค่ะ ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้านมร้อนจนเกินไปนะคะ จะทำให้ไข่ของเราสุกนะคะ เพราะฉะนั้นย้ำอีกทีนะคะ นมเอาแค่พออุ่นๆค่ะ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วค่ะ ให้เราทำการกรองค่ะ ตันจะกรองทั้งหมดสองรอบนะคะ โดยสำหรับรอบที่สองนะคะ ตันก็จะกรองใส่ไปในตัวพิมพ์ที่เทคาราเมลไว้เลยค่ะ เมื่อเทคัสตาร์ดลงไปในพิมพ์เรียบร้อยนะคะ สังเกตค่ะจะมีฟองขึ้นนะคะ วิธีการกำจัดฟองค่ะ ให้เราใช้หลังช้อนนะคะ แตะลงไปยังตัวฟองค่ะ ตัวฟองก็จะติดช้อนออกมาแบบนี้นะคะ ให้เราแตะตัวฟองออกมาให้หมดเลยนะคะ ตัวพุดดิ้งคาราเมลของเราจะได้ออกมาหน้าเรียบสวยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดเลยค่ะ หลังจากนั้นปรับไฟมาที่ไฟอ่อนสุดเลยนะคะ นำตัวพุดดิ้งคาราเมลของเราค่ะ ขึ้นนึ่งนะคะ ใช้เวลานึ่งประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีนะคะ ก่อนปิดฝาอย่าลืมเช็ดฝาให้แห้งนะคะ เพื่อป้องกันไอน้ำหยดลงหน้าขนมค่ะ หลังจากที่นึ่งจนครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ วิธีการสังเกตนะคะ ว่าพุดดิ้งของเราสุกหรือยังนะคะ ให้เราค่ะค่อยๆเอียงตัวพิมพ์นะคะออกมาค่ะ อันนี้ตันใช้เป็นกระดาษทิชชู่นะคะ จับขอบพิมพ์ก่อนค่ะ ถ้าตัวเนื้อตัวพุดดิ้งนะคะ ไม่เหลวไม่ไหลนะคะ แสดงว่าใช้ได้ค่ะ นำออกมาพักให้เย็นสนิทก่อนเลยค่ะ ถ้าใครที่เทตัวพุดดิ้งนะคะ มีลักษณะที่หนากว่าของตันนะคะ อาจจะใช้เวลานึ่งนานกว่านี้นะคะ วิธีการแซะออกจากพิมพ์นะคะ ให้เราค่ะใช้มีดนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นช้อนนะคะ กรีดลงไปดังด้านขอบของตัวขนมค่ะ การที่ใช้ไฟอ่อนเนี่ยจะทำให้เนื้อพุดดิ้งของเราออกมามีลักษณะที่ไม่มีเป็นรูตามดนะคะ ทำให้เนื้อพุดดิ้งเนี่ยมีลักษณะที่เนียนสวย แต่ถ้าใครรีบคิดว่าทำทานเอง ไม่ได้แคร์ว่าจะต้องสวยก็สามารถใช้ไฟแรงได้เลยค่ะ สังเกตนะคะ เมื่อกรีดออกมาค่ะ ตัวน้ำคาราเมลของเรานะคะ ก็จะเยิ้มๆออกมาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเทออกจากพิมพ์นะคะ ในขั้นตอนนี้ทำแบบรวดเร็วนิดนึงนะคะ แต่ก็ระวังตัวคาราเมลของเราหกเลอะเทอะด้วยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้เมนูพุดดิ้งคาราเมลค่ะ ซึ่งสูตรนี้นะคะทำได้ง่ายๆค่ะ ใช้วัตถุดิบเพียงแค่ สาม อย่างเท่านั้นนะคะ ซึ่งเดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ ตันจะสรุปวัตถุดิบที่ใช้ไว้ให้ค่ะ สำหรับเนื้อพุดดิ้งที่ได้นะคะ ก็มีความนุ่มนะคะ แล้วก็มีความเด้งเบาละลายในปากนะคะ สูตรนี้ทำทานกี่ครั้งนะคะ ก็หมดทุกครั้งเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งสูตรค่ะในการทำพุดดิ้งคาราเมลคัสตาร์ดนะคะ ที่สามารถทำได้ง่ายๆใช้อุปกรณ์แค่เล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คิดเช่นไอ ง่ายนิดเดียว